ในรายงานของกรมประมงนะคะพบว่าในช่วงปี 2562 ค่ะมีการสำรวจภาพกว้างของปัญหานี้บริเวณลำน้ำที่อยู่ติดกับชายฝั่งทะเลนะคะไล่มาตั้งแต่ชายฝั่งพื้นที่ทางด้านทะเลตะวันออกนะคะของอ่าวไทยตอนบนตอนกลางตอนล่างค่ะปรากฏว่าในหลายจุดที่มีการสำรวจกว่าครึ่งหนึ่งนะคะของพื้นที่สำรวจพบสถานการณ์การชุกชุมของปลาหมอคางดำในเขตน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มค่ะความชุกชุมนี้มีนัยยะสำคัญนะคะอย่างเช่นในลำน้ำประแสจังหวัดระยองค่ะที่ลำน้ำบริเวณชายฝั่งจังหวัดเพชรบุรีสมุทรสงครามและที่สวีจังหวัดชุมพรนะคะในภาพรวมถือว่าอยู่ในระดับที่สร้างผลกระทบอย่างรุนแรงค่ะทั้งที่สมุทรสงครามเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและที่จังหวัดระยองนะคะในการศึกษาของทีมนักวิจัยค่ะเมื่อ 5 ปีที่แล้วพบว่าการขยายตัวของสถานการณ์มันกินพื้นที่ไปเกือบ 10 จังหวัดที่ติดกับชายฝั่งทะเลค่ะการกระจายตัวของปลาหมอคางดำอยู่ในระดับที่น่ากังวลเพราะปีก่อนการสำรวจก็คือในช่วงปี 2560 ถึง 2561 เนี่ยพบการกระจายตัวของปลาหมอคางดำอยู่เพียงแค่ 3 จังหวัดเท่านั้นค่ะทั้งที่จันทบุรีประจวบคีรีขันธ์และสุราษฎร์ธานีผ่านไปแค่ 1 ปีมันเพิ่มขึ้นเป็น 10 จังหวัดได้นะคะสิ่งที่น่ากังวลก็คืออ่าวไทยตอนบนซึ่งมีลักษณะของคลองซอยลำน้ำที่เชื่อมถึงกันเนี่ยเอื้อต่อการอยู่อาศัยของปลาหมอคางดำและการขยายพื้นที่ของมันค่ะสมุทรสงครามสมุทรสาครระบาดไปในทุกลำน้ำในลักษณะที่อยู่ในเขตชุมชนด้วยนะคะบริเวณที่น้ำไม่ลึกน้ำนิ่งจะมีปลาหมอคางดำอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นค่ะแต่ไม่ว่าพวกมันจะมาจากไหนการตรวจสอบตามเอกสารวิชาการของกระทรวงเกษตรโดยกรมประมงในช่วงปี 2565 ใน 7 จังหวัดของไทยเริ่มจากจุดที่พบเป็นจุดแรกคือที่ตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามไล่ไปในจุดสำคัญค่ะเช่นจุดที่ชุกชุมคือปากน้ำประแสจังหวัดระยองและจากยี่สารไปที่สุราษฎร์ธานีมันไปได้อย่างไงนักวิจัยใช้วิธีการตรวจสอบด้วยไมโทคอนเดรียค่ะเอามาค้นหา DNA ของมันปรากฏว่าค่าความหลากหลายทางพันธุกรรมของปลาหมอคางดำในไทยเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากสายพันธุ์ที่พบตามธรรมชาติในแอฟริกาตะวันตกค่ะซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีรายงานการนำเข้ามาจากต่างประเทศของไทยนะคะทีนี้ค่ะความหลากหลายของสายพันธุ์ที่พบในไทยเนี่ยค่อนข้างจะต่ำหมายถึงอะไรหมายถึงมันไม่ได้มีความแตกต่างในสายพันธุกรรมมากนักค่ะและปลาหมอคางดำที่พบที่ระยองกับประจวบเนี่ยกลับไปพบความคล้ายคลึงกันมากที่สุดทั้งที่ระยะทางภูมิศาสตร์มันไกลกันค่ะนี่อาจจะชี้ได้ว่านี่เป็นข้อสันนิษฐานของกลุ่มนักวิจัยกลุ่มนี้ค่ะว่าอาจจะเป็นการระบาดจากน้ำมือของมนุษย์เองเอามันตั้งใจจะไปเลี้ยงค่ะไปทดลองเลี้ยงมากกว่าที่พวกมัน จะแพร่พันธุ์ได้ตามธรรมชาติหรือว่ายน้ำไปได้ไกลขนาดนั้นนะคะและอีกบทสรุปที่สำคัญก็คือพวกมันน่าจะมีที่มาร่วมกันนั่นเองค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่น่าติดตามต่อก็คือปลาหมอคางดำเนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่เพียงแค่อ่าวกอไก่เท่านั้นค่ะไปไกลถึงอ่าวไทยตอนล่างแล้วค่ะจุดที่ดิฉันหยิบมาเล่ามันมีนัยยะสำคัญค่ะจุดหนึ่งที่เราพบคือที่นครศรีธรรมราชและที่สงขลานะคะไล่มาตั้งแต่ปากพนังเลยค่ะมาจนถึงระโนดจังหวัดสงขลาระหว่างทางคุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามีอะไรอยู่ในเส้นทางนี้บ้างค่ะมีแหล่งประมงที่สำคัญของชาวบ้านและเอกชนอยู่จำนวนหนึ่งมีทั้งบ่อกุ้งบ่อปลาค่ะสถานการณ์มันไปไกลมากกว่าบ่อปลาในเขตพื้นที่ภาคกลางแล้วนะคะตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือชาวบ้านค่ะ อยู่ที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชในตำบลหน้าสตนนะคะเขาไปทอดแหในคลองสาธารณะปรากฏว่าได้ปลาหมอคางดำขึ้นมาเป็นพวงเลยค่ะได้ปลาที่อยากจะได้เนี่ยปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติกลายเป็นผลพลอยได้ไปแทนนะคะเพราะว่าได้มาแค่ 2-3 ตัวเท่านั้นค่ะทีนี้เนี่ยปลาหมอคางดำที่เขาจับติดแหขึ้นมาได้เนี่ยคุณผู้ชมมันมีลักษณะของปลาตัวเล็กมากกว่าปลาตัวใหญ่แล้วอายุของปลาหมอเนี่ยมันอยู่ที่ราวๆประมาณ 2-3 เดือนแสดงว่ามันเพิ่งเกิดค่ะแล้วพอ ปลดปลาออกมาจากแหเนี่ยจับมันอ้าปากดูคุณผู้ชมสถานการณ์มันน่ากลัวมากเพราะในปลาแทบจะทุกตัวมีไข่อยู่ในปากค่ะอย่างที่ดิฉันบอกว่าพ่อปลาเนี่ยจะทำหน้าที่ในการอมไข่อนุบาลเอาไว้นะคะชาวบ้านก็บอกว่าที่นครศรีธรรมราชเนี่ยกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่น่ากังวลจากการระบาดของปลาหมอคางดำค่ะมันไปอยู่ในลำคลองสาธารณะในพื้นที่อำเภอหัวไทรอำเภอปากพนังและอำเภอเชียรใหญ่เชื่อกันว่ามันมากับน้ำเค็มที่พวกเขาสูบเข้ามาใช้ในบ่อค่ะซึ่งนับตั้งแต่ปลาชนิดนี้ระบาดปลาอื่นๆก็หายไปคาดว่าถูกปลาหมอคางดำจับกินเป็นอาหารไปหมดแล้วนะคะในความน่ากังวลที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะมันยังครอบคลุมไปถึงอีกสัตว์เศรษฐกิจหนึ่งของพื้นที่ภาคใต้ก็คือกุ้งค่ะพอเกษตรกรเขาต้องสูบน้ำจากคลองเข้าไปใช้ในบ่อกุ้งไม่ว่าจะไข่ลูกปลามันก็ติดเข้าไปด้วยค่ะฉะนั้นพอมันเข้าไปเติบโตในบ่อมันก็กินลูกกุ้งของเกษตรกรจนหมดบ่อสร้างความเดือดร้อนฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องการจะทราบคำตอบก็คือกรมประมงจะช่วยเขายังไงคะ
มันจะเป็นปลานิลเยอะมากกว่า
คือไอ้
ปลาหมอคางดำเนี่ย
หมากว่าสนามชนิดอื่นแหละ
กับเพราะว่า ปลาบอกได้ก็มันก็
น้อยลง
ไม่น้อยน้อยน้อย
แต่อันนี้มาปรากฏแทน
ไปนี่ <laughs> มาอยู่คลองแล้วเต็ม
อืมช่วงเช้าๆเราสังเกตหรืออะไรมั้งไอ้กับไอ้พวกเนี้ยมันเป็นแพเลย
กับมันจะขึ้นเมื่อมันเล่นกับกายกับปลาโบกมันจะเล่นบนผิวน้ำครับ
ครับ
อ๋อ แหล่ๆก็โอ้เมื่อ ปลาหมอคางดำขึ้นไม่ใช่ปลาโบกเดีย
พื้นที่ระบาดอยู่ในเขตชลประทานน้ำเค็มค่ะอยู่ในโครงการพัฒนาลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่สำนักงานประสานงานโครงการพระราชดำริหรือกปร.ชี้ให้เห็นว่าความสามารถที่จะอาศัยอยู่ในน้ำหลากหลายประเภทได้ทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มของปลาหมอคางดำพอเอาไปเทียบกับปลาน้ำเค็มที่แบบทนเค็มได้ดีเช่นปลากระบอกนะคะปลากระบอกเนี่ยจะทนเค็มได้ 20-25 ppt อันนี้เป็นหน่วยวัดนะคะแต่คุณผู้ชมทราบไหมปลาหมอคางดำค่ะอยู่ในความเค็มที่เค็มเข้มข้นมากกว่าปลากระบอกได้อีกนะคะมันสามารถอยู่ได้ถึง 30 ppt ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือทั้งลูกปลาเกิดใหม่จำนวนมหาศาลการทนอยู่ในสภาพน้ำเค็มสูงได้ทำให้ 14 กรกฎาคมนี้ค่ะจะมีกิจกรรมลงแขกจับปลาหมอคางดำที่อ่าง 180 ไร่บ้านนาโกดอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ